สวัสดีครับ มาเจอกับฟุตบอลสายแข็งอีกครั้งครับ ต้องบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาครับต้องเป็นเกมที่โคตรดราม่ามากๆ เกมสุดมันมากๆครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับนัดที่ 2 ครับสำหรับเรอัลมาดริดครับที่เปิดบ้านเจอกับทางเชลซีครับเกมเดือดเกมมันมากๆครับแล้วก็ดราม่าตื่นเต้นตลอดเวลาครับแล้วก็ต้องบอกว่าเชลซีทำได้ดีมากๆครับทำได้ดีถึงจนถึงนาทีที่ 70 ครับแต่ยังดีไม่พอครับเจอราชันชุดขาวตัวจริงครับพลิกสถานการณ์ได้ครับรายละเอียดของเกมเป็นไงบ้างเรามาดูกันเลยครับสำหรับต้องบอกว่าเกมนี้ครับเชลซีเล่นได้ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะกดดันไม่ให้เรอัลมาดริดเนี่ยลำเลียงลูกขึ้นมาข้างบนได้ครับแล้วก็กดดันจนทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยเสียบอลหลายครั้งมากครับแล้วก็เขาสามารถเก็บบอลในหลายๆจังหวะได้แล้วสามารถลุ้นประตูได้ในหลายๆครั้งมากๆครับ คืออันเนี้ยต้องบอกว่าเชลซีเล่นได้ดีมากๆครับ70 นาทีเนี่ยเล่นได้ดีมากโดยเฉพาะครึ่งแรกครับยันมาถึงนาทีที่ 70 เนี่ยครับแล้วก็ไปไล่เรียงกันเลยครับเพราะว่าเชลซีครับตามแต้มตามอยู่3-1นะครับเขาเลยต้องเร่งครับเพื่อให้ ครึ่งแรกเนี่ยได้ประตูนำก่อนแล้วก็ทำได้จริงๆครับจากเมสันเมาส์ครับซึ่งเกิดจากการทำชิ่งกันระหว่างตีมอร์เวกเนอร์กับทางเมสันเมาส์ครับแล้วก็ทะลุเข้าไปตรงกลางครับแล้วก็ได้ยิงปั่นโค้งๆเข้าไปครับนำแล้ว1-0ครับสำหรับเชลซีเล่นดีมากๆครับแล้วก็เชลซียังไม่ลดละครับยัง บุกอย่างต่อเนื่องตัดบอลได้ดีอย่างต่อเนื่องครับทำได้ดีมากๆครับจนทำให้ราชันชุดขาวเนี่ยทำอะไรแทบไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าที่ควรครับบุกบุกบุกครับจนถึงครึ่งหลังครับลงมาเล่นใหม่ครับเขาก็ยังบุกแล้วทำได้ดีเหมือนเดิมและทำได้ดีกว่าเดิมด้วยครับจนกระทั่งได้ประตูที่2ครับจากรูดิเกอร์จากการโหม่งที่เปิดลูกเตะมุมจากด้านขวามือของทางเชลซีเนี่ยเข้าไปครับเป็น2-0ครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าลูกเนี้ย ถ้าไปดูก่อนที่จะได้เตะมุมเนี่ย ทางเจมส์ครับที่เป็นแบ็คขวาของเชลซีเนี่ยยิงครับตอนแรกกรรมการคิดว่าไปฉลับลูก้าโมดริชที่จะเข้ามาบล็อกแต่จริงเนี่ยมันไม่โดนลูก้าโมดริชนะครับเป็นการยิงออกไปเองแต่แล้วมันก็เกิดดราม่าจากประตูนี้ครับคือได้ลูกประตูจากลูกนี้โหม่งเข้าไปครับเป็น2-0ครับทำให้ตอนนี้แต้มเท่ากันครับสำหรับเชลซีและก็มาดริดแต่มาดริดก็ยังไม่ฟื้นครับถึงแม้ว่าจะโดนกดดันมาครับยิ่งเป๋ไปใหญ่ครับ แล้วก็อันเชลติก็ยังไม่เปลี่ยนตัวเท่ามากเท่าที่ควรครับเชลซีก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับบุกบุกบุกครับจนกระทั่งครับเกือบได้ประตูที่3ครับจากการขึ้นมาทางด้านซ้ายของมาร์กอส อาลองโซครับได้บอลมาทางซ้ายเข้าไปในเขตโทษแล้วเหมือนตอนแรกจะเปิดเข้ามาข้างในแล้วลูกมันติดคาวาคาวครับแล้วบอลมันเชิดตั้งขึ้นมาแล้วมาร์กอส อาลองโซเนี่ยยิงเข้าไปครับสวยงามมากครับตอนแรกดี แฟนสิงห์บลูเนี่ยดีใจกันแบบทั่วหน้าทูเคิลแบบสะใจสุดยอดครับแต่มันไม่ได้ประตูครับเพราะว่าเมื่อไปเช็ค VAR ครับไปเช็ค VAR เนี่ยปรากฏว่านะครับ บอลมันไปโดนมือครับมันไปโดนเข่าแล้วมันขึ้นมาโดนมือของมาร์กอสอลองโซแล้วมันตั้งบอลให้ครับยิงด้วยขวาจริงๆยิงสวยงามมากๆครับ แต่ก็ยังไม่วายครับราชันชุดขาวก็ยังไม่ฟื้นครับยังโดนเชลซีเล่นงานอย่างต่อเนื่องครับบุกบุกบุกจนเชลซีครับวันนี้ลูกทะลุเข้าไปด้านในของกองกลางเชลซีเนี่ยทำได้ดีมากๆครับจากโควาซิชเนี่ยเล่นกับตีมอร์วักเนอร์ครับแล้ว killer pass ลุกทะลุขึ้นไปข้างในตีมอร์วักเนอร์มีพื้นที่ครับ ขึ้นมาทางด้านซ้ายครับล็อกหลบ คาเซมิโร่แล้วก็คาวาคาว2ทีครับแล้วก็ยิงสวนตัว กูตัวเข้าไปครับแหลบกูตัวนิดนึงเข้าไปครับสุดยอดครับต้องบอกว่าตีมอร์เวกเนอร์วันนี้ก็เล่นดีมากๆครับถือว่าครองบอลดีแล้วก็กล้าลุยกล้าเลี้ยงครับแล้วก็เขาเริ่มปรับตัวได้ดีมากขึ้นถึงแม้ว่ามาจะนานนิดนึงนะ <laughs> โอเคก็ทำให้สกอร์เป็น3นะครับเป็น3-0ครับคือหมายความว่าเชลซีจะเข้ารอบเลยครับถ้าจบด้วยสกอร์นี้ครับซึ่งราชันชุดขาวไม่ยอมครับแอนเชลติไม่ยอมครับเขาเลยทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาใหม่ครับเอาตัวรุกลงมาเลยครับเอาโทนี่โค้ดออกเอาคาเซมิโร่ออกครับเอาโรดิโก้ลงมาเอากามาวิงก้าลงมาครับแล้วก็นาโชครับเจ็บก็เลยเอาลูคัสบาสเควสลงมาคล้ายๆเป็นแบ็คขวานะครับแล้วเอาคาวาคาวมายืนหลังด้วยนะครับก็เลยทำให้เป็นการดันเกมรุกครับแล้วเกมมันก็เปลี่ยนครับจนได้ผลครับลูก้าโมดริชครับที่ยังไม่หมดพิษสงครับได้บอลประมาณทางขวามือครับกลางๆสนามครับแล้วเปิด side ๆครับด้วยไซด์ก้อยครับโหสุดยอดเลยไซด์ก้อยต้องยอมรับว่าสุดยอดครับแล้วมาตกที่ทางโรดิโก้ครับที่สอดขึ้นมาจากทางด้านขวาไม่ต้องจับเลยครับยิงเน้นๆครับเสาแรกครับทำให้ราชันชุดขาวพลิกฟื้นคืนชีพคืนมาครับไล่มาเป็น3-1ทำให้ตอนนี้ประตูเท่ากันครับที่ 4-4 ครับต้องยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาครับแล้วครับมันก็เกิดสุดยอดอย่างคาริมเบนเซม่ามาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะครับคาริมเบนเซม่าต้องบอกว่านัดนี้บทบาทน้อยครับแต่มาถูกที่จริงๆครับ เพราะว่าอะไรกามาวิงก้าครับที่โดนเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยตัดบอลได้และจ่ายให้เวเนซิอุสจูเนียร์ครับ สองคู่หูเนี่ยเล่นได้ดีมากครับในฤดูกาลนี้จี้เข้าไปครับแล้วตีโก้ไม่กล้าเข้าตีโก้ไม่กล้าเข้าครับเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ เวนิซิอุสเห็นเบนเซม่าอยู่ในกรอบครับจ่ายให้เบนเซม่าครับโฉบแล้วโม่ครับแล้วเรียบร้อยครับเสียบเสาแรกเข้าไปครับเมนดี้เสร็จเบนเซม่าอีกครั้งครับเบนเซม่ามาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ทำให้ราชันชุดขาวตัวจริงเนี่ยพลิกกลับมาเอาชนะเชลซีด้วยสกอร์รวม5-4ครับถึงแม้จะแพ้ในเกมนี้2-3นะครับซึ่งบอกว่าสุดยอดครับเชลซีเนี่ยดีไม่สุดนะครับ <laughs> ดีไม่พอครับก็เลยทำให้ราชันชุดขาวเนี่ยเข้ารอบไปครับนี่คือบทสรุปของเมื่อคืนของเกมคืนนี้ของเกมนี้นะครับสุดยอดจริงครับคือพลิกไปพลิกมาครับก็ต้องยกย่องเชลซีแล้วก็ และก็ต้องยกย่องราชันขายและก็แอนชาโลติในการเปลี่ยนเกมครับ และก็ตัวเก่าอย่างลูก้าโมดริชกับเบนเซม่าที่ยังทำให้ทีมได้ไปต่อครับ และต้องบอกว่าคาริมเบนเซม่าเนี่ยถ้าพาทีมได้แชมป์ครับ ผมคิดว่าเขามีคุณสมบัติที่น่าจะสามารถคว้าบัลลังก์ดอร์ได้ เพราะเมสซี่โรนัลโดไม่ค่อยเด่นแล้ว ฤดูกาลนี้คาริมเบนเซม่าเด่นจริงครับ ก็คือถ้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วทำผลงานได้ดีในฟุตบอลโลกด้วยนะครับ เขาน่าจะมีสิทธิ์ได้บัลลงดอร์ครับสำหรับคาริมเบนเซม่าแล้วเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ช่อง Facebook และ TikTok ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับกับฟุตบอลสายแข็งเจอกันครับ